ปลายกุมภาต้นมีนาแดดจัดมากในตอนกลางวัน สังเกตจากแหนแดงที่อยู่บ่อปลาข้างบ้าน มีการเจริญเติบโตแบ่งเซลล์ แบ่งลำต้น กระจายจนแทบจะปกคลุมพื้นที่ของบ่อปลาทำให้ปลาที่อยู่อาศัยในบ่อนั้นขึ้นมาหายใจลำบาก แหนแดงก็ซ้อนทับกันเป็นชั้นๆดันกันขึ้นมา แย่งกันรับแสงแดด ครึ่งบ่อและค่อยๆเบียดลำต้นของบัวเข้ามา วันนี้ก็เลยได้โอกาสเก็บเกี่ยวเอาแหนแดงเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ครับแหนแดงเป็นพืชน้ำที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย และก็มีรายงานว่าในประเทศจีนหลายพันปีแล้วที่ใช้ประโยชน์จากแหนแดงเหล่านี้ ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง 1. ใช้เลี้ยงสัตว์ 2. เป็นอาหารให้แก่พืช 3. บำรุงดิน มีงานวิจัยมากมายซึ่งท่านถามเอาใน Google ก็ได้ว่าแหนแดงมีประโยชน์อย่างไร การเก็บเกี่ยวแหนแดงก็ทำง่ายๆครับ หาตะกร้าหรือกระชอนก็ได้ ค่อยๆตักเอาแหนแดงที่ลอยอยู่เหนือน้ำใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ซึ่งผมก็เตรียมหม้อผมไม่ได้เอาแหนแดงไปต้มนะครับ เพียงแต่ผมหาภาชนะอื่นไม่ได้ เหลือแต่หม้อนี่แหละ ก็เลยเอามาใช้เป็นภาชนะสำหรับเก็บแหนแดง เก็บแล้วผมจะนำไปให้ประโยชน์กับสัตว์เลี้ยงของผม นั่นก็คือแอนโทนีและแอนนาแอนโทนีและแอนนาเป็นชื่อที่ภรรยาตั้งให้ไก่ เป็นไก่แจ้ลูกผสมชื่อแอนโทนีเพศผู้ และก็แอนนาเป็นไก่พันธุ์ซิลกี้เป็นเพศเมียสองตัวนี้จะได้รับรางวัลเป็นแหนแดงในวันนี้ ส่วนแหนแดงที่เหลือจากการเป็นอาหารของแอนโทนีและแอนนานั้น ก็จะนำไปใช้กับพืช ซึ่งพืชที่ใช้ประโยชน์จากแหนแดงนี้ ก็เป็นพืชทุกชนิดที่ผมปลูกในบ้านนี่แหละ โดยเฉพาะพืชใบ เนื่องจากแหนแดงให้ไนโตรเจนจะบำรุงใบเป็นหลัก ลำต้นเป็นหลัก แต่ว่าผมก็ใส่ไปทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ว่าพืชใบพืชดอก พืชให้ผลเช่นพริก เหล่านี้ ผมก็ใช้แหนแดง อีกนานไหมกว่าจะได้เก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่ง ถ้าแดดจะจัดอย่างหน้าร้อนมีนาเมษาเนี่ย ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ ก็จะแบ่งเซลล์เจริญเติบโตขึ้นมาทดแทน อย่างรวดเร็วเหมือนเดิม แต่ถ้าหน้าฝนหน้าหนาวนี่อาจจะช้าหน่อย เนื่องจากแสงแดดน้อย และก็อากาศเย็น แต่วันนี้ก็ใช้ประโยชน์จากแหนแดงได้เต็มที่นะครับ หลังจากเลี้ยงมันมาได้ 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์นี่แหละ ถ้าสนใจก็ลองค้นในเน็ต แล้วก็หามาเลี้ยงดูนะครับ เป็นพืชที่เลี้ยงและเจริญเติบโตรวดเร็ว เป็นประโยชน์ทั้งกับสัตว์และก็พืช